เวสสุวรรณตรงนี้นะครับ หันหน้าไปทางนี้ครับ หลังสไลด์ก๊อกนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แกะประมาณสิบรอบครับ สิบเก้า Gen สี่นะครับ ออกแบบโลโก้ไม้ได้ตามชอบนะครับ เอาที่ชอบอ่ะ ส่งภาพโลโก้มาได้ครับ ออกแบบได้เลยครับ ก๊อก สิบเก้า Gen สี่ นี่นะครับ เป็นสไลด์ของ ก๊อกสิบเก้า Gen สี่นะครับ แกะสลัก ลายเถา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งแล้วนะครับ